เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ ก็เกมเศรษฐีมีการอัปเดตกิจกรรมใหม่นะครับ ก็ครั้งนี้เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับจี้เครื่องรางนั่นเอง ครั้งนี้นะครับสำหรับใครที่แบบอยากได้ จี้เกี่ยวกับการควบคุมลูกเต๋า ซึ่งจี้เนี้ยถือว่าเป็นการควบคุมลูกเต๋าที่สูงมากนะครับ ก็คือ เดี๋ยวเรามารีวิวจี้นี้เลยนะครับ อ่าสำหรับใครที่ใช้จี้หมวกกันน็อกอันเก่าเนี่ยที่เป็นควบคุมลูกเต๋าสี่แปดเนี่ยอาจจะย้ายมาใช้ลูกเต๋านี้ก็ได้นะครับ จี้นี้นะครับชื่อว่าหมวกของนักแข่งในตำนานนะครับ ก็ความสามารถเพื่อนๆรู้อยู่แล้วนะก็คือ ควบคุมลูกเต๋าแม่นยำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเพิ่มการควบคุมลูกเต๋า ห้าสิบ ซึ่งถือว่าสูงนะ ห้าสิบ เนี่ยถ้าเกิดเล่นถ้าเกิดเราดวงดีเนี่ยจี้มันจะติดบ่อยนะหมวกกันน็อกนะครับ ก็ถือว่าก็ดีอยู่นะจี้นี้นะครับสำหรับวิธีการหานะครับก็ รู้สึกน่าจะมีอยู่หลายวิธีนะ เดี๋ยวขอบอกวิธีที่ผมจำได้ก็แล้วกันนะครับ วิธีก็คือเพื่อนๆต้องหาที่ เครื่องหมายคำถามนะให้ได้ สามสิบ อัน แล้วก็แลกเป็นหมวกของนักแข่งในตำนานได้นะครับ ซึ่ง ซึ่งมันเยอะอยู่นะ เพราะมันต้องเก็บให้ได้ สามสิบ อันนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งคือ เพื่อนๆก็สุ่มจาก นี่ก็ได้นะครับ ใช้เพชรเปิดนะครับ หรือเพื่อนๆสังเกตตรงรวมไหมครับ จะมี เครื่องหมายจี้นะ ก็คือจี้เครื่องหมายคำถาม A บวกไปรวมกับจี้ น่าจะเป็น Ruby นะ ไปรวมกับจี้ Ruby มันก็จะสุ่มจี้สาม หนึ่งในสามถ้าสมมุติว่าถ้าเพื่อนๆอยากได้จี้หมวกกันน็อกเนี่ย เพื่อนๆต้องลุ้นหนึ่งในสามนะครับ ถ้าดวงดีเราก็ได้หมวกกันน็อกไป แต่ถ้า ได้อย่างอื่นแทนก็มีแปลงก่อสร้างแล้วก็จี้บินด่วนนะครับ ซึ่งอีเวนต์นี้นะครับ ถ้าเกิดได้จี้หมวกกันน็อก คลาส S จะได้ หนึ่งร้อย เพชร S บวกได้ สองร้อย เพชร ก็อีเวนต์นี้ทั้งหมด สามร้อย เพชรนั่นเองนะครับ ก็ถือว่า สำหรับใครที่แบบอยากจี้กลางคุมลูกเต๋าที่แบบแม่นยำเนี่ยแนะนำจี้นี้เลยนะครับ ก็คงไม่มีอะไรแล้วเนาะนะครับ ก็สำหรับวิธีหาจี้รูบี้เนี่ยผมว่าน่าจะ ผมว่าน่าจะหาจากนี่นะครับ คือนี่นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีจี้เครื่องหมายคำถามเนี่ยเพื่อนก็เอามาแลก จี้รูบี้ได้จี้รูบี้เนี่ยก็คือจะใช้จี้เครื่องหมายคำถาม ยี่สิบ อันในการแลกนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆกลัวว่านำไปรวมแล้วเนี่ยกลัวจะได้เป็นจี้อย่างอื่นไม่ได้จี้หมวกเนี่ย เพื่อนๆก็เก็บเครื่องหมายคำถามให้ได้ นี่นะครับ ให้ครบ สามสิบ อันก็แลกเป็นจี้หมวกกันน็อกไปเลยนะครับ สำหรับวิธีการหาจี้เครื่องหมายคำถาม ผมว่าน่าจะ อย่างผมมีจี้หมายคำถามคลาส A นะ เดี๋ยวขอตั้งนะครับ นี่นะครับ รู้สึกว่าถ้าไปรวมกับจี้ A อะไรก็ได้เป็นเครื่องหมายคำถาม A บวกนะ ผมก็ไม่กล้ารวมเลยเพราะว่าทองทองกับเพชรผมยิ่งไม่ค่อยมีด้วย เอาเป็นว่า เพื่อนๆก็ลองไปทำดูก็แล้วกัน เพื่อนๆก็ลองไปหานะครับว่า G เครื่องหมายคำถามก็คือมันต้องใช้ A บวกไง มันไม่ได้ใช้ รู้สึกว่าทุกๆครั้งที่ได้ G S จะได้ G เครื่องหมายคำถามคลาส A นะ เท่าที่ผมรู้รู้นะนะครับ ก็เพื่อนคนไหนที่มีตั๋วสุ่มจี้เครื่องรางดองไว้ในกล่องของขวัญก็เอามาเปิดได้นะครับอ่ะก็อีเวนต์นี้ก็รีวิวไว้สั้นๆก็แล้วกันนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนได้จี้หมวกกันน็อก อันใหม่มาแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถมาคอมเมนต์บอกใต้คลิปด้านล่างหน่อยนะครับ ว่าจี้มันติดบ่อยหรือเปล่านะครับสำหรับคุมลูกเต๋า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เอาเป็นว่าก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก็กัน ก็ขอให้เพื่อนๆดวงดีทุกคนแล้วได้มากันทุกคนก็แล้วกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ